การเรียนเคมีเนี่ยมันต้องมาจากความเข้าใจอะฮะมีส่วนร่วมในการเรียนนะเขาตอบถูกหรือตอบผิดเนี่ยเขาจะมีวิธีตอบสนองเขาถูกลูกถูกลูกมันเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาดีใจอะกับคำตอบที่บอกว่าถูกลูกแต่ถ้าเด็กผิดครูจะไม่เคยใช้คำว่าผิดลูกเพราะครูมีความรู้สึกว่ามันเสียกำลังใจ แล้วเขาอุตส่าห์นั่งทำ ถูกไหมแล้วเขาทำพลาดครูให้เวลานะหนูลองทำอีกนิดนึงแล้วครูเชื่อว่ามันเกือบถูกแล้วถ้านั่นคิดอีกนิดนึงหนูจะเห็นจุดที่ผิดของหนูถูกหรือผิดคุณค่าเท่ากันถูกหนูแค่ดีใจ แต่ถ้าผิดหนูจะเห็นว่าหนูมีจุดอ่อนตรงไหนหนูก็แก้ เพราะเด็กจะไม่มีความรู้สึกว่าถ้าเขาผิดคือสิ่งที่เลวร้าย ปัจจุบันแหล่งความรู้เยอะแบบมากๆการความรู้ไม่ได้ต้องมาจากโรงเรียนกวดวิชาลูก ความรู้มีทุกที่ และหาง่ายมากอย่างสมมติว่านักเรียนอยากจะเรียนม สี่ เทอมหนึ่งแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจใน YouTube มีและถ้าไปเรียนกับคนนั้นคนที่หนึ่งอาจารย์คนที่หนึ่งไม่รู้เรื่องลองคนที่สองดิอ่ะพอดูปั๊บเราก็มารวบรวมความรู้ของเราเอง ที่หามันมีเยอะแยะไปหมดลูกแต่เราอาจจะต้องหาหน่อยเท่านั้นเองเพื่อนที่เรียนก็ไปสอนเราได้มันมีหลายทางเลือกมากอะลูกเรียนแล้วให้เรียนรู้จากความเข้าใจอย่าท่องสูตรในโลกมันมีเป็นล้านตัวลูก แล้วเมื่อไหร่หนูจะท่องหมดอะลูก มันต้องต้องจับมาผสมคำแล้วก็แบบเอ๊ะทำไมตัวนี้มันต้องห้อยสามตัวนี้มันต้องรู้จักเหตุผลจริงๆอะถ้ารู้เหตุผลจริงๆกี่ตัวก็เขียนได้ ชุดทดลองย่อส่วนนี่ครูชอบมากเลยนะการเรียนนอกจากเขาเรียนจากความเข้าใจแล้วถ้าเขาได้เห็นของจริงอ่ะเขาจะจดจำนานถ้าเราพูดเลื่อนลอยเนี่ย มันจะยากครูก็เลยใช้การสาธิตดู YouTube อะไรเงี้ยนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยครูครูไปเห็นไอ้การทดลองแบบย่อส่วนเฮ้ยอันนี้เหมาะมากคือที่เก็บก็ไม่ต้องมากกระชับและไม่เปลืองสารเคมีเนี่ยกล่องแค่เนี้ยและทุกอย่างเขามีครบหมดแล้วเห็นไหมมีครบหมดเลยอยากจะดูว่ากราฟตัวไหนแพร่เร็วกับตัวไหนทุกอย่างมีครบหมดเลยแล้วก็เด็กทุกคนเนี่ยที่นั่งเรียนเขาได้ปฏิบัติการจริง ถ้าเด็กได้ลงมือเองกับดูครูสาธิตเชื่อเลยว่าเด็กชอบทำเองเด็กชอบเห็นเองแล้วก็มันง่ายและอุปกรณ์จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่แบบเลิศจุดประสงค์หลักของเขาก็คือความเข้าใจเคมีอย่างแท้จริงจากผลการทดลองตรงนี้ที่เขาเห็นจริงด้วยครูว่าอันเนี้ย มันน่าครูอยากให้แต่ละโรงเรียนหรือพ่อแม่ก็ยังทำได้เลยฮะซื้อให้เด็กดูเนี่ยฮะ เขาเขาเข้าใจเขาสามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ เก็บก็ง่ายด้วยนะจริงๆชอบมากอันนี้ เรียนสิ่งที่มองไม่เห็นเรียนเพื่อสอบแล้วจริงๆมันไม่ได้เรียนเพื่อสอบอย่างเดียวนะลูกสอบมันก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าเราเรียนไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย ทำไมเราต้องสระผมด้วยตัวนี้ทำไมต้องมีครีมนวดผมอันนี้ผมเราเป็นเบสนะครีมนวดที่เป็นกรดมันจะรักษาสภาพผมเราได้ทำไมเราไปกินปลามันรู้สึกคาวทำไมเขาให้บีบมะนาว จริงๆความคาวของมันเนี่ยมันมีแอมมีนแอมมีนมันเป็นเบสถ้าเราบีบกรดเข้าไปเอามันทำให้เป็นกลางความเป็นเบสของมันหายไปเขาบีบมะนาวไม่แค่รสชาติอย่างเดียวเออความคาวก็จะหายเฮ้ยมันตอบได้ฮะแล้วมีความรู้สึกว่าเรารู้จริงนะฮะคือบางคนที่ไม่ชอบเคมีเนี่ย ครูว่าเปิดใจเถอะ เราปิดใจ เราไม่ชอบฟิสิกส์เราไม่ชอบเลขเราปิดเลยเราปิดประตูตายเลยเราก็จะไม่ชอบมันไปตลอดชีวิตเคมีคือความจริงที่มีเหตุผลและน่าสนใจ